ภารกิจหลังจากตื่นนอนทุกมื้อนะคะ ก็ต้องมาก่อไฟนะคะ เอ่อ เพื่อเฮ็ดความร้อนในบ้านน่ะเนาะ เพื่อให้บ้านเราอุ่นนะคะ ก่อนที่จะก่อไฟได้ก็ต้องแบบนี้เลยค่ะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ โดยการ เคลียร์ขี้เถ้านะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ แต่การเคลียร์ขี้เถ้าแบบนี้ก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อนะคะ ข้อยจะเฮ็ดประมาณอาทิตย์ละเทื่อนะคะ บางคนอาจสิสงสัยว่าเตาไฟนี้อยู่บริเวณนอกบ้านหรือในบ้านนะคะ เตานี้อยู่ในบ้านนะคะ หลังจากทำความสะอาดขี้เถ้าเสร็จนะคะ ก็จะใส่ตัวฐานรองขี้เถ้านะคะ แล้วก็ปิดเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จุดไฟเลยนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะมองว่าการก่อไฟแบบนี้ไผๆก็เฮ็ดเป็นนะคะ แม่นอยู่ค่ะ ไผๆก็เฮ็ดเป็นนะคะ แต่ข้อยแค่อยากสิแชร์ไลฟ์สไตล์นะคะ ของการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกให้ทุกๆคนเบิ่งเนาะ ว่านี่คือภารกิจหลักของข้อยนะคะ ก่อนจะออกไปทำงานนะคะ ก็ต้องก่อไฟแบบนี้นะคะ เพื่อให้แผงความร้อนรอบๆบ้านนะคะ มีความอุ่นเนาะ หลังจากเริ่มก่อไฟก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ฟืนลงไปเลยนะคะ แต่ก็ต้องค่อยๆใส่นะคะ เพราะไฟเรายังบ่ทันได้ติดดีเนาะ ก็เริ่มใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาแบบนี้ เพื่อให้ข้างล่างเขามีลมเป่าเข้าไปเนาะ เพื่อให้ไฟของเราเริ่มลุกนะคะ อันนี้คือตัววัดความร้อน ตอนนี้เข็มอยู่ที่ยี่สิบนะคะ แต่เราสิให้ความร้อนอยู่ประมาณสี่สิบเนาะ เราจั่งค่อยสิปิดนะคะ ปิดฝา เอ่อ ช่องลมของเราเนาะ นี่ตัวนี้นะคะ จั่งค่อยสิปิดนะคะ ตอนนี้ไฟกำลังเริ่มลุกขึ้นจักหน่อยแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะปิดเนี่ย ปิดตัวนี้นะคะ ขั้นตอนก็ประมาณนี้แหละค่ะ ดูรอไฟลุกเนาะ หลังจากผ่านไปได้สักพักใหญ่ๆนะคะ ไฟเราก็เริ่มลุกแล้วเนาะ เข็มความร้อนก็เริ่มปรับขึ้นไปถึงสี่สิบแล้วนะคะ หรือเราสิมีการเช็คก็คือจับเบิ่งเหล็กตรงนี้นะคะ เพราะถ้ารอให้เขาร้อนมากๆ จนถึงจุดเดือดหนึ่งร้อยอันตรายค่ะ ฉะนั้นเราต้องปิดเลยนะคะ ปิดเพื่อให้ความร้อนเขาเริ่มมีความคงที่เนาะ ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ กับประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูนอกบ้านกันค่ะ นี่เลยปล่องไฟก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เตรียมตัวไปทำงานได้